วันนี้เราก็จะมารีวิวบ้าน อี พี สองนะคะ ตอนนี้นะคะว่าสภาพอากาศเหมือนดูฝนจะตกลงมานะคะ ทุกคนในเมืองคือฝนตกหนักมากนะทุกคน อันนี้ก็คือ ข้าวนะ เมื่อคืนนะมีรถเกี่ยวข้าวเขามาเกี่ยว แล้วก็มีรถขนข้าวเขาเอามา
เท
ลงใส่ในตรงนี้เขาเขาเรียกว่าข้าวนะคะที่เราปลูก
ใครทำนาให้อีฟคะ
ยายกลกับตา <coughs> ที่ทำนาให้อีฟ
จ้ะ
ค่ะ ให้เอาไว้กินนะคะข้าว และ
มันเป็นข้าวอะไรข้าวเหนียวใช่ไหมคะ
มันเป็นข้าวเหนียวค่ะ เอิมเดี๋ยวมา
เอาไปดูใกล้ๆเลย
วัวเลยค่ะ
อ๋อ ทำอะไรคะ
อ๋อกำลังเกี่ยวข้าว
อ๋อ
กำลังทำให้ข้าวมันร่มรื่น
อืม เราทำไมถึงตากในร่มล่ะคะ
ก็เพราะว่าฝนเหมือนดูจะตกลงมาค่ะ ก็เลยมาตากไว้ในนี้
อ๋อเหรอคะ อ่าเราดูข้าวข้าวพี่อีฟก่อนนะคะ ข้าวพี่อีฟ ปีนี้ได้เยอะไหมคะ
ปีนี้ได้เยอะค่ะ ไม่เหมือนปีที่แล้วหรอกค่ะ
อ๋อปีที่แล้ว
อันนี้เป็นข้าวเหนียวหรอคะเนี่ย
ค่ะข้าวเหนียวค่ะ
จับได้ไหมเนี่ย
จับได้
อือหือ
จับได้ค่ะ
ดูนะคะนี่ค่ะข้าวค่ะหาดู
อ่า มันแห้งไหมคะ
มันแห้งมากเลยค่ะ
อืม แล้วไงต่อทีเนี้ยดูสภาพอากาศสิ
แล้วดูสภาพอากาศนะคะว่าฝนตกหนักมากเลยค่ะ เมื่อเมื่อวันก่อน
เออดูสภาพอากาศนะคะ
แต่วันนี้เหมือนดูจะค่ำค่ำเหมือนดูฝนจะตกเฉยๆ
เออดูสภาพอากาศนะคะ ครึ้ม ครึ้ม
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวก็มาดูลุงข้าวใหม่
แนะนำหมาหน่อยดิ
ไม่เอา
<laughs>